ไปดูโดรนสะพานพุทธ นั่ง MRT ลงสถานีไหนดี ตรงนี้นะครับเป็นคำถามที่โดนถามมาหลายรอบเหมือนกันนะครับเอาละครับไปดูแผนที่นะครับ สถานีที่ใกล้เคียงกับสะพานพุทธ และบริเวณจุดที่ดูเนี่ยมีอยู่2สถานีนะครับ สถานีแรกใกล้ที่สุดคือสถานีสนามชัย ทางขึ้นลงสถานีเนี่ยอยู่ตรงที่มิวเซียมสยามนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เดินมาประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โดยที่มีจุดดูอยู่ 2 จุดคือท่าเรือราชินี แล้วก็ตลาดยอดพิมานนะครับ ทั้ง 2 จุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ และอีกสถานี MRT หนึ่งมาดูโดรนได้ก็คือสถานีสามยอด ซึ่งอยู่บริเวณนี้เลยครับบนหน้าจอ จากสถานีเดินถึงสะพานพุทธประมาณเกือบกิโลนะครับ ก็ใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาที และพิเศษอย่างหนึ่งสถานีสามยอดเนี่ยผ่านถนนเส้นหลักคือถนนตรีเพชร ซึ่งมีร้านอาหารอยู่สองข้างทางนะครับ ก็สามารถที่จะแวะกินทั้งผักขามาและขากลับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ จุดที่เราจะยืนดูโดรนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะยืนดูโดรนจากตลาดสดยอดพิมาน หรือท่าเรือราชินีนะครับ ขึ้น MRT สถานีสนามชัย ดีที่สุดครับ เพราะว่าระยะทางสั้นมากๆเพียง 200 เมตรก็ถึงแล้ว สำหรับพวกเราที่ไปดูนะครับ ลองยกมือถือแล้วกดไลค์ในแพลตฟอร์มที่ตัวเองใช้อยู่นะครับ แล้วก็แท็กมาที่ช่อง HSeason ระบบจะช่วยดันฟีดไลฟ์หรือคลิปที่เราลงนะครับเผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่ไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ก็อยากจะดูผ่านไลฟ์สด หรือว่าคลิปจากพวกเราที่เข้าไปดูการแสดงโดรนนะครับ
ฉันจะพาเธอล่องไป ในวิถีเจ้าพระยาค่ำคืนที่ไม่เคยหลับไหล